เอามาเป็นหยังแม่ต้องไปอาบน้ำปล่อยเพิ่นปล่อย
ทำอะไรครับเนี่ย เล่นข้าวเหรอครับ เออได้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ <laughs>
มันเป็น วัวเลย
มันไม่ใช่ขี้วัวครับลูก
หญ้าวัวเลย
ใช่เหมือนหญ้าที่วัวกินข้าวใช่ไหมแต่อันนี้มันคืออะไรคะลูกมันคือข้าวนะลูกนะ
ข้าวกินนะคะ
ครับ มันคือข้าวลูก ไหนข้าวเต็มเลยพี่เอิงหยิบข้าวมาให้พ่อดูสักอันหนึ่งสิ ไหนไหนมาให้พ่อโชว์พ่อหน่อยมาโชว์หน่อยค่ะโหนี่คือข้าวใช่ไหม โอ้ แต่พี่เอิงจะทำอะไรกับข้าวล่ะเนี่ย
เราจะเล่นข้าว
อะไรข้าว
จะวิ่งข้าว
เอาเลยเอาเลยเร็วลงดิหนึ่งสองสามไปเออ มันจะคันไหมอะลูก พ่อมันจะคันนะ แต่ก็ต้องไปอาบน้ำแล้วลูกมันจะคันมากเลยเออเอาเลยเต็มที่และ นั่นนะสวย เออ เฮ้ยพี่เอิงเป็นนี่เปล่าเป็นวัวเปล่ากินหญ้าเปล่า เอาโอ้โอ้โหโอ้โหสาวสาวสาว อร่อยไหมอะ
อร่อย
ใช่ไหมไงนะคะ
เมื่อกี้บอกว่ามาเล่นข้าวกันไหม
อ๋อเอาเล่นเลยลูกพ่อ ขี้เกียจอาบน้ำใหม่อ่ะมันคัน <laughs> เอาวิ่งหนึ่งสองสามเออนั่นแหละเอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาหน่อย วิ่งกลับมาหน่อยค่ะ วิ่งหน่อยเร็ว เอาวิ่งกลับมาหน่อย วิ่งกลับมาแล้วหนึ่งสองสาม โอ้โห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  โอ้โห เป็นไงบ้างคันไหม ไม่คันด้วยเห็นไหมลูกบอกไม่คันพี่เออแม่ เด้งลูกบอกไม่คัน เออไหนเป่ายังไงอะยายสอนเป่ายังไงคะ เป่าไอเนี่ยให้แม่เรียกแม่มาเรียกแม่มาแม่มานี่แล้วมาสอนลูกเป่าหน่อยเร็วแป๊บนึง เอานะไปแล้วพี่เอิงไหนแม่เขาจะสอนเป่าอ่ะสอนทำยังไงไหนพี่เอิงพาพ่อไปดูหน่อยสิ เป่ายังไงแม่เป่ายังไงไหนโชว์หน่อยสิ นี่คือเป่าอะไรอ่ะเป่าต้นข้าวเหรอ นี่พี่เอิงมาตรงนี้มาดูแม่ก่อนพี่เอิงขา เฮ้ย มาเป่าตรงข้างนอกแม่มันมืด เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ
เอาอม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 ให้สุดนี้แล้วก็เป่า
อ่ะ
ไม่อมเข้าไปอีกอ้าวกว้างอ้าวกว้างเป่า อมเข้าไปเป่า
อืม อ่า เออสองเสียงเลยอะ เออเออเออ อ่ะพี่เอิงลองเป่าดูซิพี่เอิงลองเป่าหน่อย พี่เอิงเป่าหน่อย
บ่คันจังไดบ่ ห่อน
เป่ายังไงอ่ะ
มันทำแค่นี้นี่
อ๋อแต่ใช่ไหนนะทำยังไงนะ
ปากแค่นี้มองเฉยๆแค่เนี้ย
อ๋ออ้างอ้าง อ๋อกลายเป็นแต่เลย
มันอยู่ที่
พาหนูเป่า
อ่ะ